เอาสวัสดีครับพี่น้อง
ไปค่ะ
มื้อนี้กินข้าวแลงกับหยังนะตำบักหุ่ง
ตำหุ่งใส่บักกรอก
อ๋อพอตำได้ครกเด้
อันนั้นแหละพี่ไอ้ก็น่าสาวขากันนะ
เนี่ย
แล้วก็อิหยังอ่ะซุปบะเขือ
หมก
จุดบักเขียพี่น้องเอ้ย
อูบาซิล
อุปซิวแก้ว
น้องเอ้ยเบิ่งดู หนึ่งปลา ปลาในหนองสาเด้พี่น้อง
หนึ่งปลาแดดเดียวดิ
ปลาตากแดดนะพี่น้อง เอาเกี่ยวนั่นห้องหมดเลยติ
เราเลยเหลือ
เจ้าแมงดาไหมโอ้
เป็นมังได้จ้ะ
อืม มาคุยกับบาทด้วยเกี่ยวแมงดาไหม เนี่ย พี่น้องเจ้าแมงดา
เจ้าก็ได้คุยเลยค่ะ
ดาจะจำได้ละ
สวัสดีจ้า แม่เวียงพาแสบมาอีกแล้วพี่น้องมามาอีกแล้วมื้อนี้เบิดมื้อพี่น้องบ่ได้เฮ็ดคลิปเลย ใจไปหยังก็มื้อไหนเฮา
ผมบ่อยากบอกว่า
<laughs> ไปล้างสุสานพี่น้อง
อืม
ล้างสุสานสองมื้อละ
น่าเป็นน้องย่านแล้วบ่กล้าเว้า
พี่อันนี้ยัง ฮะ
อืม
ไปทำความสะอาดสุสานใช่ไหมพี่น้อง
แต่มาหุ้งใส่บักกอกพี่น้อง
บางทีบอกว่าผมไปเป็นซัปเปอร์คือพี่น้องย่านเนาะ
แล้วใจเป็นสับปะเลอพี่น้องกับตักคุณทาดกับสำเนียงกับยายเวียง
ส่งพี่น้องไปสวรรค์เนาะ
อุบาซิล หนึ่งผักแค่ใส่ ปลาคอข้อเด็ดเดียวพี่น้อง ตำบักหุ่งใส่บักกอก
มาไปสู่เด้อไปกินข้าวแล้วไปสู่
พักเครื่องตลาด
ผักกัน เต็มเสือพี่น้องไอ้ผักกาดอัน ผักกาดน้อยต้นหอมสลัด นะนี่อุดมสมบูรณ์ผักเนาะ
อืม
โอ้ตำหุ่งใส่บักกอก เพราะในใจแล้วบ่อยากกินที่พุ่นเลยอยากกินใบในของน้ำแซ่บเนาะ พี่น้องเด้อผู้ใดให้กินเขาวแล้ว บ่ต้องพายกองเขาว่าดอกเดี๋ยวนี้พอได้กินอยู่
เขาไปกินกบทอดลายมือเนี่ย กบทอดเนาะ
ว่างบ่ว่างเนาะ
ไปทำงานมาพี่น้อง เห็นไหม
อืม
นี่พี่น้อง
น่านี่สนุกกินผัก
เด้อ โอ้พี่น้องเลยครับ
หนาวหนาวผักปลูกง่าย
มากาดหินน่ะ
นักการขึ้นเนาะอืม
<laughs>
ยุ่งกัดกิน
ผักกาดหินด่ะ
อืม เอาข้าวเย็นมาก่อนกินนะ
เจ้ากินข้าวเย็นอยู่ค่ะเจ้าเย็นไงจ้ะ
อืม อืม
ได้จ้ะ
ทำปั่นดีนะจ๊ะ
อืม
มา แรงไม่ต้องอุ่นดอกเขา อืม
มันปากกว้างหรือ
ไม่ปวด
ผักกระเดือดทอด
มันไม่อยากกินเลย
ฮะ
มันไม่อยากกินเลย อยากคุ้มแผง
ไม่อยู่ ไม่ได้กิน
บอกว่าหาหม้อร่างกินเลยเนาะ
ซุปมะเขือ
บอกว่าน้ำเหลืองเลื่อนมากกินยาคุมแผลไว้เบิ้ง มันสิเศร้าวะน่ากินเขา
ต้องโทรถาม ช่อง ประตูน่ะ สมุนไพร
ปลากระเดิดทอดพี่น้อง
อืม
มันว่าไง ผักอะไรอ่ะนี่
ยำหนาว
รักษาง่ายเนาะนะจ๊ะ
กินไหนมันครบทุกอย่างเลยเหรอ ปูปลากระซิวแก้ว
อิ่มจิละ เอาพี่น้อง
มักสลัดป่ะ
ไม่ถึงได้หวังเลยเรื่อง
โปรแกรมแนมทอดป่ะมึง
อืม
ฮะ
ไม่ให้มือเล็กมือนั่นเด้นะจ๊ะ
โปรแกรมแนมทอดป่ะฮะ
เออแก้วนี่ก็แซ่บ
อืมครับ
ตำหุ่งก็แซ่บ
มันก็แซ่บ กินน้ำแซ่บๆเด้อพี่น้องเลย น้ำบ่แซ่บบ่มีเพิ่นจอย
มันบ่แซ่บเนาะ
ซุปเปอร์เกียง
บัดนี้เจ้ามาอยู่มีแว้งแต่ว่าจากปีเขาก็ได้ยินแนวบ่แซ่บพี่น้องตัวบักเกีย
ขั้นแม่นั่นเราสุบเองแซ่บไหม ผู้อื่นซุปมันเลยบ่แซ่บ กินอะไรครับพักก่อน
ดอกแก้พี่น้องเอาแค่หนึ่ง ปลอดสารพิษ
โอ้ยหมกเจี๊ยบเจี๊ยบ มุดเจ้าหิวมาบางแรงมันแรกกว่านี้อยู่จุดอยู่ อยากกินตำหุ่งเลย
ผักนะ คือแบบเขาเห็นบางห้องรู้ อ่ะคือคือแบบเขาเห็นหมกกรอบ
กินหมูยังกินบ่เสีย อืม ยังบ่สมัครอะไรได้กินตำหุ่งอยู่หมู่กัน ไม่เคยกินแค่ไหนของ
ไม่เหมือนยุ่มเนาะ
ว่า
บ่ได้สู้หูสู้หาย
มันเป็นแบบ
มากินหมูย่าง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 แห้ง กินผักเยอะ
พี่น้องกินข้าวแลงไปเนาะ มันนี่บ่หนาวพี่น้องมันนี่บ่หนาว มันคือนี่เกือบตาย น้องมารับตื่นแล้วซะ
อืม
หนึ่งปลาไหลเนาะ
ครับ น้ำมึง
ไม่กินหนึ่งปลาไหลเลยเส้น งูหอมเลยจ้ะ
อืม เดี๋ยวว่ากันหนึ่งว่าอะไรไปเนี่ย
ๆตักแดดก่อนเนาะ
ตากแดดไหม
ตักแดดนึงมา
แซ่บก็ยังไหม
ไม่เคยปลาไหลหนึ่ง
อืม
เขามีจะต้มกับผัด
อืมอันเจ๊กินเพื่อแซ่บ
กันที่มาหนึ่งมาปด
บ้านทุกข่อยมันได้หลายเนาะเถ่า
อีพ่อไปหามาเจเลเซีย
บ้านทุกข่อยมันได้หลายเนาะ
ตัวมันต่างที่ก็ตากแดดมันทีนะแก มันหนึ่ง
ถ้าบ้านเจ้าบ่ใครอั่น
เหมือนอยู่
นี่ปอะไรอ่ะ บ้านทุกข่อยย้ำนี่แต่ก่อน แต่ก่อนว่า
ไอเบ็ดผูกนะยายมิเนาะ
อ่าเมื่อขอจะกินอะไรกัน
เฮ้ยจ้ะ
ยัง
เอาหัน
เอามาทั้งเลย
อืม
เยอะ เนาะ
ไปแล้ว
เอาจำกุ้งพวกเจ้าบ่เลยเด้
หมด
เบิดได้มือน่ะ
หมดก็มือ
เอาจำปลาเลยบ่
ที่เก็บผสมกัน
เอาใส่ใส่กันบ่ บอกว่ามันเปิดกินเท่าละห้อง
อืม นี่ก็จะมกเส้นหนึ่ง
ฮะ
มกเส้นเสียสิ
อืมเอาใช่พอตู้กับเอาผักต้นของกับ
ผักชี
ที่แล้ว
นอน
ลูกเสีย
หึ
ลูกเสีย
ต้มมะเขือลง โอ้สนุกกินผักอะไรพี่น้องนะ
อืม เขากำลังแซ่บพี่น้องเอ้ยถือซ้ำ
ขับรุน
อืม
ผัดกะเพราต้านโควิดนะเฮา
อืม
แต่บุญเจ้ากินได้มาบ่ได้มาบุญนะจ้ะบัด
ผู้ใด
บุญ
อืมเว้ย ออกยากยุ่นแล้ว
วันอังคาร
สมุทรสาครปิดเมืองเหรอ
วันอังคารเพิ่นเด้ที่ยิบก่อน เห็นบ่
อืม
อังคารยามมื้อแลง
อย่างมันที่อยู่ก่อน
ก่อนมื้อแลงละเรื่องงานแล้ว รุ่นนี้แต่บุญได้มาอยู่พี่น้อง เออแล้วเดี๋ยวเรามาพักผ่อน
อืม จะมันหนักกับแซ่บ
ไม่ได้จำเลยจ้ะ
อืม
จำนะ
หอมหอมด้วย
ด่าสามตัวพี่น้อง หอมหอม
อืมหอมด้วย
เอาสุกเจียนได้มา
เดี๋ยว
มากินก็เป็นละ
เดี๋ยว
อ๋อ
อันนี้กินนี่อยู่นะจ๊ะ
อืม
ปูปลาซิวพี่น้อง
ถือ
ปูปลาซิว
ถือเป็นในกระสุก ก่อนมาอิ่ม
เอาปลาซิวก็แซ่บพี่น้อง
อืม อุ้มผักเข้าไป
ดังโควิดบ่
อืม
อือแต่สอนนอนนะจ๊ะเนาะ มันรักษาง่ายยามนี้เนาะ แม่พี่น้องต้นหอม
ห้าบาท บะไรกอง
<laughs> เอาไว้นี่แม่กำละห้าบาทพี่น้องเอ้ย
ย้ำนี่ ย้ำเนียนบ่ต้องปลูก
ซื้อกินเลย เสียเวลา
เดี๋ยวหมู่เพิ่นนั่นสิบ่ได้ขาย ย้ำเพิ่นเซาปลูกเขายังปลูกกิน
อันนั้นใจจะคือว่ากินน้ำ
กินแล้ว
โอ้เศร้าว่ะ
มันก็
อืมสามมื้อ
เอาเขาลำให้มา
สามมื้อ
อืม
เขาลำให้อะ
บ่
เอาวันนะเอาให้บ่มนะ
สามมื้อ
มาเอาเฟือให้อย่างเมียว
สามมื้อยังเซา
เต็มจานนี่มา แอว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 
มันเป็นโรคใหม่เนาะ
บาปปึ๊บ
โลกที่อ่อนด้วย
มันเป็นโรคจากพวกว่าง
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวแต่หัวก็เอิ้นเพิ่นอยู่เถอะ
อืม
เบิดแล้วพี่น้อง ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ด้วยจ้าที่กดแชร์กดไลค์ติดตามยีเวียงเนาะ มีอย่างบ่
ผู้ใด
เมื่อแต่ละพี่พี่น้องไม่กินก็ได้
ผู้ใดกินข้าวบ่แซ่บฮ้อพี่เด้อ อยู่พี่ นี่จะได้แซ่บพี่น้อง
โอ้บ่ได้เฮ็ดคลิปพี่น้องไปเฮ็ดสุสานเพิ่นบ่ทันได้แล้ว เลยบ่ว่าง เมื่อคืนน้อยพี่น้องก็ มากินข้าวกับพี่น้องเนี่ยเนาะ คลิปหน้าพ้อกันแล้วจ้า แล้วคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะกินแซ่บนอนหลับสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อ
สวัสดีครับ โอ้จะพูดแต่ตำหุงกับเผ็ดเผ็ดเผ็ด
อย่ารู้ปะ